ลาแล้วลาแล้วภาคกลาง สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะอยู่กับแม่ Soms อีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะแม่ Soms ขอออกตัวก่อนเด้อค่ะแม่ Soms เอฟ ซี อีหลาหน่อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เป็น เอฟ ซี บ้านๆที่ชื่นชอบในน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องค่ะชื่นชอบชื่นชมติดตามผลงานและเบิ่งหลายๆคนก็บ่ถือใจ ก็บ่ได้ใจซ้ำที่เบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องอย่างที่หลายๆคนได้ฮู้เนาะว่าคืนนี้อยู่พระประแดงเป็นคืนสุดท้าย ที่ทำการแสดงอยู่ในเขตของภาคกลางและน้องก็จะกลับสู่ภาคอีสานเป็นอีหยังที่ ตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งมาฮอดงานเลยช่วงกลางวันเนาะช่วงแบบบ่ายๆเย็นๆเนาะพี่น้องค่ะนั่นแหละตั้งแต่ลงรถตู้มาเป็นปรากฏการณ์ที่ ไม่มีใครที่ไหนทำได้ในนาทีนี้ไม่มีใครที่ไหนทำได้ทำได้ทำอะไรพี่น้องคือมีพ่อฮักแม่ฮัก เอฟ ซี นะพี่น้องคะไปยืนถ่าถ่ายรูปไปยืนถ่าแบบเอามาไล่น้ำใจมาให้ไปขอถ่ายรูปขอจับมือ เพราะว่าหลายๆคนบอกเลยว่า ทุกคนที่ไปยืนต่อแถวใจจดใจจ่อทุกคนมีจุดหมาย อ่าจุดหมายมุ่งอ่าอันเดียวกันคืออยากจะเห็นอยากจะเห็นว่าอีผู้หน่อยๆนี่เป็นจั่งใดอุ๋งอิ๋งนี่เป็นหน้าตาจั่งใดอยากจะเห็นกับตา อย่างที่เขาบอกว่าสิบ <laughs> สิบปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็นบางคนก็เทิงฮ้องไห้บางคนก็เทิงอยากกอดเทิงอยากหอมเนาะพี่น้องคะนั่นแหละพี่น้องคะเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งน่ะความน่าฮักความสดใสความเป็นธรรมชาติของน้องนี่แหละที่คล้องใจพ่อฮักแม่ฮักหลังจากที่น้อง แสดงเสร็จเรียบร้อยลงมาจากเวทีและก่อนจะกลับ ไปสู่ภาคอีสานกลับไปทำการแสดงที่ภาคอีสานต่อในคืนวันพรุ่งนี้พ่อฮักแม่ฮักได้พาไปกินข้าวพี่น้องคะโต๊ะยาวเหยียดเลยเด้อพี่น้องคะโต๊ะยาวเหยียดและบอกเลยว่า เห็นแล้วเป็นอ่าพ่อเอกเพิ่งลงไปสดๆร้อนๆเลยพี่น้องคะปาดนั่งบ่แม่น อ่าบ่แม่นสองโต๊ะเด้อค่ะสามโต๊ะต่อเรียงกันจักว่ามีผู้ใดต่อไผแหน่อีหลาสินั่งอยู่ประมาณช่วงกลางๆเนาะสิเห็นพ่อฮักแม่ฮักเห็นครูหมอนอิงเห็นคุณแองจี้จักผู้ใดแหน่พี่น้องค่ะคืออย่าให้เฮาไปไล่ต่อเฮาไล่บ่ถูกเป็นภาพที่ อบอุ่นมากบอกเลยว่านี่แหละ ความน่าฮักความที่บ่ถือโตของอีหลาน้อยนี่แหละพี่น้องที่ครองใจพ่อฮักแม่ฮักข้อยคันมีโอกาสคันมีโอกาสไปเมืองไทยข้อยก็อยากจะไปเห็นกับตาข้อยอยากไปเห็นน้องโตเป็นๆสักครั้งหนึ่งในชีวิตเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละเขาบอกว่าเอ๊ะ นางฟ้าเดินดินคือเฮาได้ฟังมาปากต่อปากได้ฟังมาเฮาก็อยากจะไปเห็นกับ โตจริงๆโตเป็นๆว่าน้องจะน่ารักน้องจะเป็นผู้จั่งใดน้องมีความสดใสเป็นจั่งใดคือเฮา อ่าตอนนี้เฮาเสพเสพผลงานเพลงเสพผลงานที่น้อง entertain ออกมาเทิงหน้าเวทีให้พ่อๆแม่ๆได้รับชมได้รับฟังกันแต่ว่าสิ่งที่เฮาคิดสิ่งที่เฮาฝันเชื่อเลยว่า เอฟ ซี หลายๆคนหลายๆท่านที่อยู่ในต่างแดนน่ะคิดคือข่อยคืออยากกัดจะกลับไปเมืองไทยอยากจะไปเห็น อ่ามีหลายๆคอมเมนต์เข้ามาว่าเป็นหยังคือบ่กลับเป็นหยังคือบ่กลับจะได้ไปเบิ่งอีหลาน้อยคือเฮาอยากกลับอยู่พี่น้องแต่เฮายังบ่ทันได้มีโอกาสพุ่นล่ะโอกาสมาเหมาะสมเหมาะเจาะนั่นล่ะพี่น้องคะข่อยสัญญาเลยว่า <laughs> ข่อยนี่ล่ะก็สิไปมอบมาลัยให้อีหลาน้อยคือกันพี่น้องค่ะคือข่อยอยากเห็นน้องโตเป็นๆขอขอบคุณ เอฟ ซี พ่อฮักแม่ฮักสุผู้สุคนที่มาทิ้งคอมเมนต์ไว้หลังบ้านเชื่อเลยว่าหลายๆคนพี่น้องค่ะที่เขามาชื่นชมที่เขามาชมคลิปข่อยเพราะทุกคนก็ฮักในอีหลาน้อยของเฮาคือกัน คือ แม่สมศรีเป็นอีหยังที่บ่ฮู้ขนาดว่าเจ้าของเจ็บป่วยเจ้าของบ่มีแรงที่จะฮอดถือโทรศัพท์แต่ก็ยังไปค้นคว้าก็คือเขาไปเบิ่งคลิปบ้านพ่อเอกนี่เขาไปเบิ่งทุกมื้อเลยค่ะซุมื้อนี้บอกเลยว่าพ่อเอกน่ะขยันไลฟ์นำเด้อพี่น้องค่ะช่วงที่ น้องลงมาจากรถตู้พ่อเอกเพิ่นก็ไลฟ์สดให้เบิ่งเพิ่นไลฟ์สดตั้งแต่เพิ่นอยู่เทิงรถแล้วเนาะพี่น้องค่ะป๊าดคนเข้าไปเบิ่งไลฟ์สดพ่อเอกบอกเลยว่าเป็นหมื่นน่ะพี่น้องเป็นหมื่น คือ เผลอๆน่ะไลฟ์สดของพระเอกหลายกว่า ช่องหลักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกนั่นแหละค่ะพี่น้องคะอยากจะให้พ่อเอกแบบอัปเดตความความเคลื่อนไหวความน่าฮักของอีหลาน้อยให้ เอฟ ซี พ่อฮักแม่ฮัก ของเฮาได้เห็นกันแบบนี้เรื่อยๆเนาะเพราะว่าซุมื้อนี้ มีแค่ช่องทางของพระเอกและพ่อกานต์ชัยเสียนนท์นั่นแหละค่ะพี่น้องคะที่เฮาจะได้เห็นความน่ารักความสดใสของอีหลาน้อยผ่านหน้าจอก็อยากจะขอบคุณเลยขอบคุณซุผู้ซุคนที่เขามาสนับสนุนเพราะว่าข่อยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบในผลงานเพลงของอีหลาน้อยก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว้นสามเวลาก็ต้องไปค้นหาคลิปอีหลาน้อยเบิ่งเนาะพี่น้องคะขอบคุณซุผู้ซุคนที่เขามาเป็นกำลังใจมื้ออื่นเฮากะยาวต่อส่งกำลังใจให้อีหลาน้อยเดินทางกลับสู่ภาคอีสานโดยรอดและปลอดภัยเด้อค่ะพี่น้องคะบ่ว่าซุผู้ซุคนล่ะค่ะทั้งทีมงาน ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่าเพิ่นทำการแสดงเพิ่นก็เหน็ดเหนื่อยแล้วเนาะอยู่สมุทรปราการสอง สองคืนติดหลังจากที่ ทำการแสดงเสร็จแล้วเพิ่นก็กลับไปสู่ภาคอีสานขอให้เพิ่นเดินทางถึงที่หมายโดยปลอดภัยและสวัสดิภาพทั้ง บอสโจทีมงานบอสโจและที่พลาดบ่ได้ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งรถตู้น้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละค่ะมีทั้งพ่อเอก ครูหมอนอิง แม่หน่อย คุณแองจีให้เพิ่นถึงที่หมายโดยปลอดภัยและสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ เอฟ ซี พ่อฮักแม่ฮักเฮาได้ชื่นชมให้มีความสุข แบบนี้ตลอดไปและขอสัญญาว่าก็จะติดตามและชื่นชมผลงานเพลงของอีหลาน้อยแบบนี้ล่อดันกับพี่น้องคะใจจดใจจออยากจะเห็นอีหลาน้อยออกเพลงใหม่มาแล้วผู้ใดคิดคือข่อยแน่พี่น้องคะขอเสียง คอมเมนต์ใต้ใต้คลิปนี้ให้ข่อยได้อ่านได้ชื่นชมแน่เด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะห่วยเพิ่นบอกว่าให้เอาให้มันฮอดแปดนาทีพี่น้องข่อยข่อยก็ลืมค่ะต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องเสียงอาจจะยังบ่ทันได้มาเพื่อนๆในพี่ก็ว่าเอ๊ะเป็นหยังแม่สมศรีคือบ่เห็นมาไลฟ์สดคือข่อยป่วยเนาะพี่น้องค่ะข่อยป่วยแต่ว่า ข่อยก็บ่ทิ้ง <laughs> ข่อยก็บ่ทิ้งภาระหน้าที่ที่ข่อยจะเข้าไปติดตามรับชมคลิปความน่าฮักความสดใสของอีหลาน้อยคือมื้อใดคันบ่ได้เบิ่งบอกเลยว่ากินข้าวบ่แซ่บกินข้าวบ่แซ่บอีหลีแม่นบ่ค่ะเพื่อนๆในพี่ขอบคุณซุผู้ซุคนเด้อค่ะถ้าคลิปนี้มีอิหยังผิดพลาดประการใดแม่สมศรีก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าเฮาเป็นแค่คนบ้านๆคนหนึ่งที่เฮาชื่นชอบน้องอุ๋งอิ๋งชื่นชอบสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาก็หยิบยกขึ้นมาเว้าอาจจะบ่ได้ใส่คำเว้าสวยหรูบ่ได้แบบ เลิศหรู perfect แต่กับสไตล์บ้านๆสไตล์ของเฮาเองนี่แหละค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะ